ค่ำแล้วกลับบ้านแล้ว เป็นเพียง
มาแก
ควายหลุดลงตะกร้านะคะ ควายมันลงตะกร้า ไปไปไปเข้าไปขึ้น ไปขึ้นไปขึ้นไป อะไรคะ คะคุณลุง แก่เช่
เขาจูเห็นบ่
เห็นแล้ว แต่คือบ่แก่ก่อน
อีมตัวไรให้เจ็บที่ผ้าว่องหัวนี่กูแห้งเมื่อยนี่ กูอ้อยน้ำเด้อ พวกกูเมื่อยน่ะ ปล่อยมันแหลกไว้ได้กานี่
ปล่อยบ่ได้ปิดเอง
เออมันชั่วลาบอยู่
ข้าน้อยขอโทษ ข้าน้อยผิดไปแล้วหัวมันแก่บ่ได้เลย
เฮ็ดก็บ่เป็นนะบ่นี่
เป็นบ่ดี
กระบวนแห้งมันแท้
มาละ เขาทางนี้ ลุงยังไงก็บอกหลานฮะ
ผ้ามาไป
ว่าคือเจ้าอยู่
ผ้าอยู่
อยู่ไส
ข้างก็คือเห็นอยู่ โอ้ข้างดอกพุ่น ข้างรถพุ่น
เจ้าคือบ่เว้าแต่หึง
พัดโปกโปกนี่
ฮะ เจ้าคือบ่เว้าแต่หึง
ผ้า
บ่มี
โอ้โห บ่ต้องซื้อผ้าหรอก บอกเป็นบ่ต้องซื้อผ้าหรอกแม่เอ้ย
เอามากลับมา
ผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่นวลดอก มา ถ้ากูมึงบ่รอนวลได้ มึงจะล้วนล้วนเขานี่ อีหมามึง
หมาจังได๋ก็ต้องคุ้ยคักๆแล้วนะ
โอ้ย หาของกูลูกกาแล้วกูเมื่อย นั่นไข่ก็บ่อาดเกิดมันก็ออกเขาแหละ
ข่อยลืมลุงข่อยเอาลูกเราลดลงแล้วข่อยก็ลืม
โอ้ย
ให้ข่อยได้ข่อยให้แล้วนี่ เจ้าก็จะให้ข่อยเลยกว่า
ลืมอยู่เรื่อย ว่าหาขึ้นไปนี่มัดให้เด้อ
บ่
เฮ็ดเพียงมันโอ้ย ตัวนี้เนี่ย เมื่อยนะ
มาลุงแล้วมาแต่เลี้ยงงูควายนะคะ ไม่ว่า
กล้วยกว่าที่ได้
เออเมียโตใหญ่แล้วควายจะเลี้ยงนั่น
เจ้าอยู่บ้านพี่ได้ด่าเลย ไปพ่อให้เขาทายเขากล้องนี่ไป ไปไว้ แดง ไปไป
แน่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 ที่ไปเสียบัดนี่ โอ้ย
ไปไป ย่าน ย่านไหนดู ไปย่านเพิ่นชายกล้องเขาหนัง
คำมากควาย จักเพิ่นพายเฮ็ดพี่สั่งโอ้ย
พายแล้วก็ กระเป๋าเนาะ
สมบัติหลายแต่แท้
เวลาถือพายไหนคนมาพาย
แมงปอนะคะ วางไข่นะคะ นั่นอันนี้น่าจะเป็นแมงปอวางไข่นะคะ แม่มันจะเป็นแมงเหนียวนะ ตัวนี้แหละ ค่ำแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า ค่ำแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคน โอ้วันนี้ถือว่าโอเคนะได้อยู่นี่ไง ดกวังแรกนะคะนี่ ดกวังแรกนี่ 2 4 6 8 10 12 14 20 22 24 26 28 29ประมาณ40ได้ ดกวังแรกนี้นะคะ ประมาณ40ได้นะคะ โกน เห็นเกิบซบข่อยอยู่บ่ เกิบซบสีดำ หอยเชอรี่นะคะ นี่แหละตัวร้ายกาจเลยค่ะ ดำนาลงไปเพิ่นได้กินต้นกล้าแล้วได้ค่ะนี่นะ ตัวร้ายกาจเลยนี่ ช่วงนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเนี่ย ดูทุกคน อุ้ย น้ำหนองสาตัวนี้เต็ม ของเฮาก็สิบ่เต็มจั่งซี้บ่อีแม่ มันก็สิบ่เต็มปอกๆ ในคือกันบ่ นี่ แม่ก็ดกกล้านะคะ เสร็จแล้ว ได้หลายบ่เห็ดน่ะ ฮะ <laughs> ไถขุดนานะคะดิ ไถยามมื้อแลงเอา มันจะบ่เว้นมันแดดฮ้อน แล้วก็เล่นไถยามมื้อแลงเลย นี่ แดดร่มลมตกอย่างนี้เลยนะคะ ไถตอนเย็นอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคน ไถตอนเย็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม เปิดไฟไถเลยนะคะ โอ้เห็นหงบ่ละเท้าแว่นดาวมีต่างหาก
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่
โอ้บ่ เอาสันเอาอนุโลมได้ผ่านสัน นะคะคือจะไถวนกันอยู่นี่นะคะ วนเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยจนสุดเลยนะคะ อันนี้คือไถหุดเพิ่นนะไถหุดหน้าไว้อย่างนี้นะคะไถเพื่อให้หญ้ามัน ตายอย่างนี้นะคะ ไถให้หญ้ามันตายแล้วก็จังพอเวลาเฮาสิดำอ่ะ จังสิมาไถอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วจังค่อยคาดแล้วก็ดำมันนี่นะคะ ปั้นเอาหญ้าออกจังซี่นะคะ ป้าเดี๋ยวมันค่ำแล้วเมื่อก่อนให้อายเรา ไถอยู่นี่แหละค่ะแต่มัน เมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเฮากลับก่อน สำหรับมือขอจบเท่านี้แล้วค่ะเดี๋ยวมันค่ำแล้วก็จะเมื่อกลับบ้านแล้วจังซี่นะคะก็คือคนก็ แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วมวยกำลัง จะกลับพอดีนะคะ งั้นเดี๋ยวมวยขอตัวลาเลยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะลากันไปพร้อมกับอ้ายเราไถสวนไถนานี่แหละเบิ่งอ้ายเราไถนา นะคะ